สวัสดียามบ่ายจ้าคลิปนี้กี้มาอัปเดตกลุ่มฝนช่วงบ่ายว่าอยู่จังหวัดอะไรบ้างทั่วไทยเลยนะคะ ไปเช็คกันเลยสำหรับกลุ่มฝนช่วงบ่ายวันนี้ยังคงเกิดจากร่องมรสุมกำลังแรงพัดผ่านภาคกลางภาคอีสาน และลมมรสุมกำลังแรงที่ทำให้เกิดกลุ่มฝนดังต่อไปนี้ หลายๆท่านก็ฝนตกเยอะเลยทีเดียวนะคะ ยังไงมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ภาคเหนืออยู่ที่จังหวัดตากเพชรบูรณ์ อีสานอยู่ที่เลยหนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด ยโสธร ขอนแก่น ชัยภูมิ มุกดาหาร บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ โคราช และอุบลราชธานี โคราชแถวๆเขาใหญ่เนาะก็ฝนตกค่อนข้างหนักเลยทีเดียวจ้ะ ภาคกลางอยู่ที่อุทัยธานี ลพบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี อยุธยา นครนายก ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ ราชบุรี นครปฐม ปทุมธานี นนทบุรี กาญจนบุรีจ้ะ ภาคตะวันออกอยู่ที่ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้อยู่ที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง ชุมพร พังงา สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ ฝนจะตกต่อเนื่องได้หลายพื้นที่หลายจังหวัด ก็ให้ระมัดระวังเรื่องน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน เน้นที่ภาคกลางอีสานตอนล่างภาคตะวันออกจ้ะอันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ด้านตะวันตก จะเคลื่อนลงทะเลจีนใต้และอาจเคลื่อนเข้ามามีผลกระทบต่อภาคอีสานด้านตะวันออกได้ จะต้องติดตามอัปเดตข่าวสารไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวกี้อัปเดตข่าวสารให้ฟังอยู่แล้วนะคะ ในทุกๆวันสำหรับพยากรณ์อากาศคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย